และนี่ก็คือวิธีการคุยกับนกในตอนเช้า
โอเคโอเค
ไอติมในโฆษณากับไอติมในชีวิตจริงนี่มันไอติมสปอนบ๊อบ
5 บาทขอบคุณครับ
นี่สปอนบ๊อบไม่ใช่สปอนบ๊อบปะเนี่ยไม่เอาหน้าอย่าเปิดเพลงนั้น
มันไม่ใช่ใช่เหรอวะ บอกว่าอย่าเปิด อย่าเปิด
เราต้องช่วยกันเก็บเงินนะ
วักวัก ไม่ไหวแล้ว
และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเมื่อเวลาเพื่อนตั้งรหัส Wi-Fi ยาวๆ
นี่ขอรหัส Wi-Fi หน่อย รหัส 4,322,400
และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเมื่อเวลาเพื่อนทำอาหารไม่อร่อยวันนี้จะทำคัพเค้กด้วย
โอ้ยขอบใจเนี่ย หมาไม่แดก
อร่อยไหม
สุดยอด
โอ้ยนี่รถใหม่นายเหรอ
ใช่แล้วดูล้อนี่
สุดเจ๋ง
แล้วก็ดูข้างหลังนี่ มึงไปอยู่เป็นเพื่อนมัน
มาหาหน่อยค่ะฉันต้องดูแลบ้านแต่พ่อไม่อยู่
ไปทางบ้าน
และนี่ก็คือวิธีการนั่งที่ชิลที่สุดในห้องเรียน และนี่คือความรู้สึกเมื่อเพื่อนแย่งมือถือไปจากมือของคุณเฮ้ยดูนี่ดิ
ไหนขอดูหน่อย
ไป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 เราเข้าเวลามีน้อย
ไปได้
และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเมื่อคุณไม่รับสายแม่
อะ
และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเมื่อเวลาแบ่งขนมให้เพื่อนแล้วเพื่อนเอาไปหมด
เอาคุกกี้ป่ะเอามานิดเดียวพอ อีกนิดนึง
และนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อเวลาคุณได้ยินเสียงเวลาดึกดื่น
ไม่ได้แดกกูหรอก
และนี่ก็คือวิธีเนียนหากคุณกดรับสายคนที่ไม่อยากคุยด้วย คุณกำลังเข้าสู่ระบบฝากข้อความเสียงกดหนึ่งช่วยด้วยผมถูกลักพาตัวฉันจะตามหานายขอบคุณแล้วก็ฆ่ามันฆ่ากูทำไมนายต้องชอบเพื่อนใหม่ฉันแน่ๆ สวัสดี และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเมื่อเวลาคุณจะถ่ายรูปและมีคนเดินเข้ามา
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปยิ้มยิ้มยิ้ม
และนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อคุณปฏิเสธการซื้อน้ำเลมอนน้ำเลมอนไหมฮะ
กูไม่ซื้อ
โหดร้าย
แกมันปีศาจ
และนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อได้ยินเสียงคนเคี้ยวหมากฝรั่ง